สนับสนุนโดย True Move S 3G Plus และ Wi-Fi
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Teen Terminal
Teen Terminal สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะบิวตี้พาคุณผู้ชมไปดูการทำหนังสั้นของคนรุ่นใหม่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็จะไปดูหนังสั้นกันอีก
โอ้โห หนังสั้นอีกแล้วโอ้โหพี่บิวตี้ไม่หาอะไรแปลกใหม่มาให้ท่านผู้ชมเลยอะ
ใช่ค่ะ อยากจะบอกนะคะว่าครั้งนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าการทำหนังสั้นนี่นะคะ เป็น เด็กอายุ 5-15 ขวบเท่านั้นเอง จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะบิวตี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ ชุมชนหนองโพ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ทราบมาว่าวันนี้นะคะเป็นการถ่ายทำหนังสั้นแอนิเมชันของน้องๆเป็นวันสุดท้ายค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆกำลังเตรียมทำหนังกันอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยกำลังทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ
เกี่ยวกับภาษาครับ
ภาษา แล้วเราแบบพี่ๆเขาพาทำอะไรบ้างอะได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ไม่อบรมการทำหนังการตัดต่อการถ่ายภาพนะครับว่าแล้วให้เราดูว่าเราถนัดด้านไหน
แล้วของน้องอาร์มล่ะคะ
เกี่ยวกับกีฬาบาสครับ
น้องอาร์มช่วยเชิญชวนเพื่อนๆที่สนใจมาดูหนังของเราด้วยนะคะ
อยากให้พี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับมาร่วมทำหนังกับพวกเราได้แล้วก็ มาดูหนังของเราได้ครับวันที่30 มีนาทุ่มครึ่งครับที่วัดหนองโพครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังตัดต่อให้น้องๆอยู่เลยเหรอคะ
ค่ะ
งั้นบิวตี้ขอดูด้วยคนได้ไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะพี่ยิ่งค่ะบิวตี้อยากจะถามนิดนึงนะคะว่าความเป็นมาของวัตถุประสงค์โครงการนี้ค่ะมีความเป็นมายังไงบ้างอะคะ
เมื่อปี 2010 นะคะได้มีโอกาสได้ทุนไปต่างประเทศ เมื่อเรากลับมาบ้านเนี่ยเราก็เริ่มมานึกถึงนะคะว่าเราน่าจะนำเอาความรู้หรือว่าประสบการณ์มาแบ่งปัน ให้กับชุมชนหรือว่าบ้านของเรานะคะเราก็เลยนึกถึงเยาวชนเราก็คิดว่าตรงนั้นเนี่ยเราน่าจะสามารถสื่อสารกับเขาได้นะคะหรือว่าสร้างกิจกรรมอะไรบางอย่างที่จะทำร่วมกับเยาวชนนะคะก็เราก็นึกถึงเรื่องสื่อภาพยนตร์ในปัจจุบันนะคะที่มันมีอิทธิพลกับเยาวชนแทบทุกที่เลยนะคะเราก็คิดว่าตรงนี้เราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยได้รู้แล้วก็เข้าใจกลไกของมันโดยที่เขาจะมีบทบาทในการที่จะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการสร้าง สื่อภาพยนตร์นั้นด้วยตัวเขาเองนะคะ
ก่อนที่น้องๆนะคะจะเข้ามาในโครงการนี้ค่ะจะต้องมีการแนะนำหรือว่าอบรมการทำหนังก่อนยังไงบ้างอะคะ
ปีนี้เราทำให้เขาเนี่ยสนุกกับการทำงานด้วยการทำงานศิลปะก่อน เราก็ใช้สื่อเหล่านั้นเนี่ยมานำเสนอและถ่ายทอดความคิดด้วยระบบของภาพยนตร์หรือว่าแอนิเมชันตัวนี้เนี่ยในช่วง post production หรือว่าหลังการถ่ายทำเนี่ย เราจะมีพี่ๆหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาช่วยช่วงเริ่มแรกเนี่ยที่สำคัญมากเลยเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กในตำบลก็ใช่ว่าเขาจะสนิทสนมกันทันทีคือมันจะต้องมีช่วงของกลุ่มสัมพันธ์ก่อนอย่างเงี้ยที่ซึ่งเราก็จะได้ทีมงานพี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์นะคะมาเป็นตัวเชื่อมทำให้เด็กที่ไม่คุ้นเคยกันเนี่ยได้คุ้นเคยกันเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเข้าไปสู่ช่วงของการทำศิลปะไม่จำกัดรูปแบบบางคนเขาก็จะวาดแล้วก็ตัดกระดาษแล้วก็ทำเป็นหุ่นเชิด
แล้วน้องๆที่เข้าร่วมโครงการนี้มีประมาณกี่คนนะคะพี่ยิน
ค่ะมีถึง 29 คนเพราะฉะนั้นก็จะทำให้มีภาพยนตร์อย่างน้อย 29 เรื่องเขาจะทำตั้งแต่เขียนบท ทำสื่อผสมตัวผลงานที่เอาไว้ถ่ายทอดความคิดนะคะแล้วก็แสดงด้วย
แสดงเองด้วย
ใช่ค่ะ
โครงการนี้นะคะก็จัดมาเป็นครั้งที่2แล้วบิวตี้อยากจะถามว่าพี่ยินนะคะมีความคาดหวังต่อโครงการนี้ยังไงอะคะ
คือสิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าเด็ก ได้มาเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการสร้างสื่อภาพยนตร์นั้นได้เนี่ยเขาก็น่าจะรู้ทันสื่อ เมื่อเขารู้ทันสื่อเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นเบื้องหน้าตรงนั้นเนี่ยจริงๆมันมีเบื้องหลังอยู่มันก็จะทำให้เขาแยกแยะได้ระหว่างความจริงกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ยินมากเลยนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆแล้วก็จัดโครงการดีๆสำหรับเยาวชนนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะมาชมให้กำลังใจน้องๆได้นะคะที่ชุมชนหนองโพอำเภอโพธารามนะคะจังหวัดราชบุรีนะคะในวันที่ 30 มีนาคม 2556 เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะชมฟรีไม่เสียตังค์นะคะ
เสียงระนาดที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่นี้เปรียบเหมือนบทเพลงบรรเลงชีวิต เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เด็กคนหนึ่งได้รู้จักคุณค่าของดนตรี และใช้ดนตรีเป็นสื่อผสมสร้างสรรค์หลากหลายเรื่องราวความดี วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดราชบุรี มาพบกับเรื่องราวของเด็กเก่งเด็กดี น้องทัตพงศ์มาสุข เขานำดนตรีมาสร้างสรรค์เป็นเรื่องราวได้อย่างไรไปชมกันค่ะ
ก็นอกจากดนตรีไทยนะครับ จะสร้างความสุขให้แก่ตัวเป้เองแล้ว ยังสามารถสร้างความสุขให้ผู้อื่นได้ครับ โดยทุกวันนี้เป้เป็นหลักในวงครับ คอยถ่ายทอดให้น้องๆ หรือบุคคลที่สนใจครับ ก็ทุกวันนี้การทำความดีง่าย ๆสำหรับเป้แล้วแค่ทุกคนมีน้ำใจช่วยเหลือกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แค่นี้ก็เป็นความดีได้แล้วครับ นอกจากจะให้โอกาสเด็กดีมีคุณธรรมแล้ว รางวัลนักเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรม ยังให้ผมเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคมด้วยครับ
ส่วนสำคัญที่ทำให้เด็กคนนี้เป็นเด็กดีมีดนตรีในหัวใจ คงต้องชื่นชมครอบครัวที่อบอุ่น พ่อแม่ที่พร้อมสนับสนุนลูกในทางที่ถูก เห็นไหมล่ะคะว่า สถาบันครอบครัวเป็นสังคมเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ โอกาสและกำลังใจจากพ่อแม่ เป็นสิ่งสำคัญที่ลูกทุกคนต้องการนะคะ สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ค่ะและตอนนี้นะคะซินก็อยู่ในนิทรรศการ Street Art ติดศิลป์บนราชบุรีครั้งที่ 2 ค่ะ เพราะวันนี้เรามีนัดสัมภาษณ์กับพี่คนหนึ่งค่ะ ถ้าเราเอ่ยชื่อไปรับรองเลยว่า ทุกคนต้องอ๋ออย่างแน่นอนค่ะ เราไปเจอพี่เขาเลยดีกว่าค่ะ ไปดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ตั้มนั่นเองค่ะ ศิลปิน street art ของเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่ตั้มค่ะ
สวัสดีครับซิน
ค่ะ พี่ตั้มค่ะพี่ตั้มคำว่า MMFK หรือเรียกเต็มๆว่า
MAMAFAKA ครับ
เนี่ยมันมาจากอะไรแล้วมันคืออะไรเหรอคะ
ตอนมหาลัยครับก็จะฟังเพลงที่มัน Underground นิดนึงก็จะมีคำหยาบคายอยู่เยอะเราชอบตัวอักษรที่เวลามันเขียน
โอเค
MAMAFAKA อะไรเงี้ย ก็เลยดึงเอาคำนี้แหละมาใช้มันอาจจะเป็นความหมาย dark ๆแต่เอามาทำให้มันดู bright ขึ้นหน่อย soft ลงหน่อย
soft ลง พี่ตั้มเองเนี่ยเป็นศิลปิน street art ใช่ไหมคะมาเป็นศิลปิน street art ได้ยังไงเอ่ย
แต่ก่อนเราเป็น graphic designer
โอ้
ก็คือเรียน graphic designer ทำงานที่มันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นี่แหละโดยการออกแบบอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้จักกับ
ค่ะ ใช่
คุณพี่พีเซเว่นซึ่งเป็นศิลปิน street art ที่ ตัวจริงทำมานานมากแล้วก็เลยคุยกัน ประจวบเหมาะกับว่าตอนนั้นเขามีโปรเจกต์จะแสดงงาน ที่ BACC หอศิลป์กรุงเทพนี่นะฮะ
ค่ะ
โดยการ เชิญ artist ในสาขาต่างๆมาทำงาน street art ที่มันอยู่ในหอศิลป์เราก็เลยถูกรับเลือกเป็นหนึ่งในนั้นก็เลยจากที่ไม่เคยทำงานที่
ค่ะ จาก
จบด้วยคอมพิวเตอร์มาตลอดก็เลยต้องลองไปทำดูในสเกลที่มันเป็น street art
เดี๋ยวให้พี่ตั้มนะคะช่วยขยายความคำว่า street art เนี่ยเผื่อแบบยังมีคนที่ยังไม่เข้าใจคำคำนี้อะค่ะ
เราว่า street art มันก็คือศิลปะบนท้องถนนนี่มันคือแปลง่ายมากอ่ะ
อืม
มันคือการนำเอาศิลปะไปสู่บนพื้นที่ ของที่มันเป็นสาธารณะพื้นที่ชุมชนหรือพื้นที่อะไรที่มันเป็นสาธารณะคนใช้ชีวิตประจำวันคนพบเห็นมันได้ทั่วไปอยู่แล้วเอาศิลปะเข้าไปใส่แต่ละพื้นที่มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆให้เล่าบางพื้นที่มันสนุกด้วยผู้คนบางพื้นที่มันสนุกด้วยสถานที่อะไรเงี้ย
ศิลปินหรือว่า graphic designer ในสายทางในเมืองไทยตอนนี้มีใคร ก็คงไม่พ้นแกที่แต่ว่า นั่นหน่อยแล้วก็มารู้อีกว่าเป็นรุ่นพี่ที่สาขาแล้วก็คณะด้วยที่มหาลัย
เป็นไอดอลก็ถ้าเกิดสำหรับ ทางภาพประกอบก็จะใช่ไอดอลจริงๆนะเป็นไอดอลสำหรับหลายๆคนแล้วก็สำหรับผมจริงๆก็การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แกนี่ก็ไอดอลผมนะ
มีน้องๆหรือแบบอยากจะเป็นศิลปิน street art แบบพี่ตั้มบ้างเนี่ย
ครับ
อยากให้พี่ตั้มเนี่ยช่วยแนะนำน้องๆหน่อย
ก็อันดับแรกต้องฝึกก็วาดรูปฮะแน่นอนต้องมี skill
ใช่
ด้านนี้แล้วก็วาดรูปธรรมดาไม่พอต้องฝึกวาดรูปในสเกลที่มันใหญ่
ค่ะ
เพราะ street art งานมันก็จะไม่ได้แบบอยู่ในหน้ากระดาษอยู่ในแกลเลอรี่ที่มันถูกจัดวางมาอย่างสวยงาม
อืม เป็นแบบ กรอบ ใช่ไหม
ดูได้อย่างง่ายดายอะไรเงี้ยมันแข่งกันทุกอย่างไปหมดอะเราต้องสร้าง character ของเราขึ้นมาจะทำ graffiti writer ก็ต้องทำฟอนต์ให้มันแบบพิเศษประหลาดอลังการอะไร
ให้แบบเนี่ยของเรา
ใช่ใช่ให้มันดูเป็นเราให้คนรู้ว่าเป็นเราเพราะเรา
อ๋อ
มันไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่บนถนนนึกออกปะแต่ถ้าเขาเห็นบ่อยๆแล้วจำได้เขาจะไปหาเองว่าคนนี้คือใครอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณคำแนะนำดีจากพี่ตั้มมากๆเลยเกี่ยวกับ
<laughs> ครับผม
street art นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คือ นิสัยคนไทยอ่ะเขาก็ไม่เข้าแกลเลอรี่ แล้วเรา งั้นเราเอาศิลปะไปหาเขาแล้วกันอะไรเงี้ยให้มันง่ายขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนกับการทำงาน street art เนี่ยมันก็ มันมีพื้นที่อยู่แล้วอะแล้วตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่เขาใช้เป็นมีชีวิตประจำวันอยู่แล้วก็คือเลิกเรียนเด็กก็มาเล่นมันจริงๆมันเหมือนสวนสาธารณะครับก็เลยคิดว่าทำงาน street art ตรงนี้แล้วกันจริงๆเนี่ยงานติดศิลป์บน ราชบุรีเนี่ยคือชื่อมันชื่อติดศิลป์ศิลปะนะครับติดศิลป์บนราชบุรีปีนี้มันเป็นปีที่2ปีแรกเราจัดในถนนตรงข้างแกลเลอรี่เป็นเล็กๆพอปีนี้ผมไปเป็นพันธลักษณ์ให้ก็เลย ทำให้มันใหญ่ขึ้นโดยใช้แม่น้ำเนี่ยแหละใช้ประโยชน์ของมัน
ก็สำหรับงานติดสินบนที่ราชบุรีนะฮะผมว่าที่ก็โชคดีที่ได้มาร่วมทำตรงนี้ผมว่ามันเป็นสเปซที่ดีแล้วก็ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครในกรุงเทพก็ไม่มีอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ว่าในเมืองใหญ่ๆอ่ะมันจะมีโซนที่มันเป็น street art ศิลปะนะฮะมันจรรโลงใจผู้คนก็นั่นแหละฮะถ้ามันมีแต่ ตึกราบ้านช่องอะไรเงี้ยมันจะมีแต่ความเครียดนะฮะก็ฝากไว้แล้วกันฮะว่าถ้าไม่มีตรงนี้เรามีตรงไหนได้บ้างก็ช่วยๆกันดูแล้วกันฮะ
ให้อุ่นใจเมื่อไปกับเรา
ไปตราดไม่เที่ยวเกาะจะทำอะไรคำตอบของเราวันนี้นะคะ เริ่มที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสายเหนือหมอชิด 2 ค่ะ ด้วยรถสายกรุงเทพตราดเที่ยว 7:30 เพิ่งจะรู้นะคะว่าขึ้นรถที่หมอชิด 2 ได้ก็งานนี้แหละค่ะ เมื่อก่อนก็เที่ยวแบกเป้ไปเอกมัยบ่อยๆ เดี๋ยวนี้นะคะ ใกล้ที่ไหนก็ขึ้นที่นั่น สะดวกประหยัดปลอดภัย นี่แหละค่ะบริการที่เป็นเลิศของบขส.แบกเป้เดินขึ้นรถหาที่นั่งเสร็จสรรพ ก็ได้เวลาหลับกันแล้วล่ะค่ะ มารู้ตัวอีกทีก็ถึงตราดเสียแล้ว ไม่รอช้า รีบแบกเป้ใบเก่งขึ้นรถประจำทางไปเที่ยวกันต่อเลย หรือถ้าใครจะเหมารถให้เจ้าถิ่นพาเที่ยวก็แล้วแต่สะดวกนะคะ จุดหมายที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ดันด้นมาที่ตราดก็คงหนีไม่พ้น การขึ้นเรือเพื่อข้ามไปเที่ยวเกาะต่างๆ ซึ่งก็มีรถของบขส.บริการถึงแหลมงอบจุดลงเรือด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่คราวนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวตราดที่นอกเหนือจากการเที่ยวเกาะกันค่ะ มาถึงตราดถ้าไม่ได้เดินเล่นริมทะเลถือว่ามาไม่ถึงค่ะ อ่าวตาลคู่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวตราดมักจูงลูกพาหลานมาเที่ยวเป็นประจำ ด้วยตัวหาดที่เป็นทรายสีแดงละเอียด ตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าใสด้วยแล้วก็ยิ่งทำให้ดูแปลกตาค่ะ ถ้ามีเวลาแวะไปทำกิจกรรมเดินชมธรรมชาติที่หาดทรายดำกันก่อน ซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ เพราะเป็นหาดทรายดำ1 ใน 5 ของโลกเลยล่ะค่ะ ก่อนกลับแวะซื้อของฝากไปฝากคนที่บ้าน แถวท่ารถหรือบริเวณท่าเรือแหลมงอบ ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ คงต้องขอขอบคุณบขส.สำหรับทริปสวยๆ ราคาประหยัดแบบนี้ คราวหน้าแบกเป้เที่ยวกับบขส.จะพาไปที่ไหน คงต้องติดตามชมกันค่ะ
เพื่อร่วมแสดงความยินดีในวาระอายุครบ 6 รอบ และการเข้าสู่ปีที่ 40 ในวงการนักเขียนของศรีดาวเรือง นักเขียนหญิง และเพื่อเชื่อมโยงคน สังคม ความคิด และศิลปะเข้าไว้ด้วยกัน พระจันทร์เสี้ยวการละครจึงได้หยิบยกเรื่อง ภาพลวงตาจากเนินมะเฟือง ซึ่งเป็นละครสั้น2เรื่องควบ จากบทประพันธ์ของศรีดาวเรือง มาจัดแสดงละครสั้นศรีดาวเรืองขึ้น อันเป็นเส้นทางรางชีวิตของตัวละครจากเรื่องสั้น ภาพลวงของการเปลี่ยนสรรพนาม และนวนิยายขนาดสั้นเนินมะเฟือง โดยจะเปิดทำการแสดงขึ้นในวันที่ 27-31 มีนาคมศกนี้ ที่โรงละครพระจันทร์เสี้ยว สถาบันปรีดีพนมยงค์ ซอยทองหล่อ
เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นตัวละครหลาย ๆ ตัวที่พบเจอกัน บนขบวนรถไฟนะคะแล้วก็พูดถึงความรักจากมุมมองต่างๆ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนินมะเฟืองเนินมะเฟืองก็เป็นหมู่บ้านนะคะในชนบทเมื่อย้อนยุคไปนะคะ30 กว่าปีที่แล้วนะคะเรื่องนี้พูดถึงเยาวชน
ศิลปะที่หลากหลายทำให้เกิดผลงานมากมายตามจินตนาการของศิลปิน วันนี้เรามาทำความรู้จักกับศิลปินสาวแนว fine art ที่ตัวเองถนัด ผสมผสานกับลายเส้นที่โดดเด่น จนเกิดเป็นงานศิลปะที่ไม่ซ้ำใคร เธอมีเทคนิคการทำงานที่น่าสนใจอย่างไร ไปติดตามกับศิลปินสาวคนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ชื่อจริงชื่อตวงพรรุ่งเรืองนะคะ นามแฝงในวงการคือ Miss Ink อะค่ะสำหรับ Miss Ink คือก็ ปาทำงานเป็นพวกเกี่ยวกับหมึกอะค่ะตอนแรกแล้วทีนี้ปาก็เลยอยากหานามแฝงในวงการก็เลยใช้คำว่า Ink แล้วก็ใช้คำว่า Miss ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะรวมกันเป็น Miss Ink อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเริ่มแรกปาเรียน fine art ที่มศวค่ะแล้วก็ทีนี้ ก็มีรุ่นพี่ในวงการเนี่ยค่ะพี่ P7 เขาได้ชวนให้ไป paint street art เราก็เลยสนใจเพราะ street art มันเป็นสิ่งใหม่ๆปาก็เลยลอง paint ลองเริ่มงานทาง street art ดูอะค่ะ สำหรับงานที่ปาถนัดอะค่ะเป็นงาน fine art เป็นงานกึ่งเฟมินิสต์ เล็กๆอะค่ะคือส่วนมากชอบวาดผู้หญิงพูดถึงเรื่องราวของผู้หญิงแทนภาพของตัวเองเข้าไปในภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี tattoo มีเกี่ยวกับฟังเพลงเกี่ยวกับแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะวาดเข้าไปในตัวผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะงาน paint สำหรับปาเองงาน paint มีเสน่ห์ตรง คือมันสามารถบอกเล่าเรื่องราวของตัวศิลปิน โดยที่ไม่ต้องผ่านการบอกเล่า คือผู้คนสามารถเข้าไปมอง เข้าไปดูชมศิลปะ แล้วก็แบบคือมันสามารถทำให้จินตนาการกระตุ้นจินตนาการของคนดู แล้วก็ตัวทั้งศิลปินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นผลงานของปาที่ประทับใจใช่ไหมคะ ก็จะมีเป็นงานที่ทำที่หอศิลป์กรุงเทพอะค่ะ ก็เป็นงานชิ้นแรกเลย เพราะว่าปาได้ลง street art คือแบบว่าเป็นงาน paint ชิ้นแบบ3 เมตรคูณ3 เมตรเลยอะไรเงี้ยค่ะ เป็นรูปผู้หญิง เป็นรูปตัวปาเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้น้องๆมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองแบบรัก ในสิ่งตัวเองชอบ ก็อย่าไปท้อแท้อะไรเงี้ยคือท้อได้ แต่ว่าให้กลับมาหัน โฟกัสชีวิตที่ตัวเองเลือก แล้วก็มุ่งมั่นทำต่อไป พยายามทำต่อไป ฝึกฝนมันไปเรื่อยๆค่ะ
เชื่อว่าทุกคนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเท่าๆกัน ขึ้นอยู่กับว่าใครจะแสวงหาความรู้ได้มากกว่ากัน และพร้อมที่จะพัฒนาฝึกฝนฝีมือตัวเองอย่างไม่หยุดนิ่ง เช่นเดียวกับศิลปินสาวแนว fine art คนนี้ ที่สร้างสรรค์งานศิลปะด้วยความรัก ความมุ่งมั่นและตั้งใจ จนเกิดผลงานศิลปะที่มีคุณค่า และเป็นที่ยอมรับของทุกคนนั่นเองค่ะ
พี่บิวตี้
หืม
วันที่ 30 มีนาคมว่างหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
พาเขาไปดูหนังหน่อยนะ
ไม่มีใครพาไปดูหรือไง
ใช่
ต้องไปแวะเที่ยวกันก่อนแล้วก็ตอนเย็นแล้วค่อยไปดูกันสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้ากับรายการ
Teen Terminal ทุกวันอังคารเวลา 4:55 น.ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ